สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้ม คอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันจันทร์ที่สิบหกเดือนตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ชื่อว่า ก้าวไกลขี้โม้หน้าไม่อาย เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งเป็นเลขาธิการคณะก้าวหน้าเนี่ย ปิยบุตรได้ออกมาแสดงความเห็น ว่าเห็นด้วยกับที่นางแขกคำผกาวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลอย่างเผ็ดร้อน โดยนางสาวลัคนาปันวิชัยหรือว่าคำผกาเนี่ย ได้แสดงความคิดเห็นผ่าน X นะครับโดยระบุว่าอย่างนี้ครับ เรื่อง เซ็กแชทของสสก้าวไกลที่ส่งให้กับอาสาสมัครเนี่ย มันเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้ก้าวหน้าอย่างที่พยายามจะโอ้อวดกับโลกภายนอกเลยนะครับ ในพรรค ยังเต็มไปด้วยผู้ชายที่เชื่อว่าลึงเนี่ยคือศูนย์กลางของจักรวาล ลึงของฉันน่าปรารถนา ใครๆก็อยากจะได้ใครๆก็อยากจะเป็นเจ้าของนำไปสู่การ exploit ภรรยาแฟนเพื่อนร่วมงานเพียงเพราะคิดว่าผู้หญิงเหล่านี้สมยอมสยบยอมต่ออำนาจลึงของตนเอง เมื่ออยู่ในวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ย จึงไม่ได้คิดว่าตัวเองทำอะไรผิด กรรมการวินัยของพรรคก็มีแนวโน้มที่จะตีความว่าผู้หญิงเนี่ยสมยอม กระบวนการตรวจสอบจึงล่าช้า ทนายแจเป็นคนแถลงว่าความเป็นจริงอันน่ากระอักกระอ่วนซึ่งเป็นสำนวนที่พรรคก้าวไกลเนี่ยใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยและก็พร่ำเพรื่อ เคสนี้เป็นอีกเคสหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าพรรคก้าวไกลคือพรรคที่ดีแต่พูด คือพรรคที่มือถือสากปากถือศีล คือพรรคที่หน้าไหว้หลังหลอกมีแค่คารมหล่อๆแต่หลอกลวงและก็หลายมาตรฐาน ก้าวไกลคุกคามทางเพศ นี่เป็นคำพูดของคุณคำผกานะครับ ปรากฏว่าปิยบุตรเนี่ย แชร์โพสต์นี้ พร้อมกับแคปชั่นเป็นรูปอีโมจิรูปเครื่องหมายถูกสามอันด้วยกัน รูปเครื่องหมายปักหมุดสามอันด้วยกัน แล้วก็เป็นรูปหัวใจสีส้มสามดวงด้วยกัน สันส้มบอกว่าอย่างนี้ครับประการที่หนึ่ง ความเห็นข้างต้นเนี่ยนะครับคนทั่วไปที่ไม่ได้หลงไหลอยู่ใต้มนต์สะกดของวาทกรรมตามโลกโซเชียลเขาก็มองกันออกนะครับ หลายคนเคยเลือกพรรคก้าวไกล ช่วงหลังก็เบือนหน้าแล้วก็ถอยห่างออกมา เพราะมันมีกรณีความจริงที่สวนทางกับคำพูดมีวาทกรรมหาเสียงของพรรคก้าวไกลมากมายหลายกรณีนะครับ แม้แต่คนที่โง่ที่สุดดักดานที่สุดเนี่ยยังต้องเอ่ยคำว่าเอ๊ะ นี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ ยกตัวอย่างเอาแค่กรณีตัวบุคคลของพรรคก้าวไกลกันแล้วกันนะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์ว่าที่สสบัญชีรายชื่อลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นคนที่ผลักดันเรื่องสมรสเท่าเทียม ถูกจับเมาแล้วขับ แถมยังมีทีท่าไม่ยอมที่จะให้มีการเป่าแอลกอฮอล์จากนั้นจึงประกาศลาออกจากการเป็นสสนี่คือวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปีเดียวกันแล้วครับ ยี่สิบสาม มิถุนายน มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายสิรินทร์สงวนศิลป์ซึ่งเป็นสสก้าวไกล ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่เป็นแฟนสาวนะครับด้วยการต่อยหน้าแฟนสาวไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ขับรถจอดเอาไว้ริมถนนก่อนจะดึงศีรษะแฟนสาวเนี่ยลงจากรถไปทำให้ได้รับบาดเจ็บ แล้วจากนั้นสส ได้แย่งโทรศัพท์มือถือไปแล้วก็โยนทิ้งข้างถนนทำให้โทรศัพท์เนี่ยเกิดความเสียหายขึ้นมา หลังจากนั้นฝ่ายหญิงค่อยโพสต์ บอกว่าไม่ติดใจเอาความนะครับ เหตุการณ์ต่อมาครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนใกล้ๆกันนี้แหละครับ กรณีของนายเกรียงไกรจันกกพึ่งซึ่งเป็นผู้สมัครสสชัยภูมิผู้สมัครนะครับสอบไม่ได้ ถูกกล่าวหาว่าไปล่วงละเมิดทางเพศโฆษกหญิงของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง โดยที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไม่ได้ยินยอมนะครับ จากนั้นนายเกรียงไกรก็ได้ใช้บัญชีแพลตฟอร์ม X นี่แหละครับกล่าวคำขอโทษก่อนที่จะปิดบัญชีโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลย แล้วก็มาถึงกรณีล่าสุดกับกรณีของนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีพรรคก้าวไกล ถูกแฉว่ามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศกับผู้หญิงซึ่งเคยเป็นทีมงานแล้วก็มีเรื่องร้องเรียนกันอยู่ในเวลานี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ย โฆษกพรรคก้าวไกลเขาแถลงมติกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลลงโทษบุคคลดังต่อไปนี้นะครับ นายสิรินทร์สงวนศิลป์สสกทมโดนตัดสิทธิ์ที่พึงมีของพรรคไม่ให้ได้รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งในพรรคและประธานกรรมาธิการ ซึ่งเป็นโทษหนักรองจากการขับออกนะครับแล้วก็ค่าโทษเอาไว้ก่อนหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเนี่ยพรรคก็จะยกระดับโดยการขับออกจากการเป็นสมาชิกของพรรค กรณีของนายเกรียงไกรจันกกพึ่งที่ชัยภูมิ มีมติให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคทันที นายวุฒิพงษ์ทองเหลาปราจีนบุรีตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนตุลาคมนี้แหละครับ นี่คือประการที่สองนะครับ ประการที่สามครับ การตรวจสอบและการลงโทษของพรรคก้าวไกลเนี่ยล่าช้ามาก ถ้าไม่มีสื่อไปตามทวงไปจี้ไปเกิดกระแสในโซเชียลก็คงไม่มีการแถลงนะครับ ที่สำคัญผลลัพธ์ของการลงโทษก็ชัดเจนแล้วครับว่าพรรคเนี่ยไม่ยอมเสียเก้าอี้สสเลยกรณีสสกทมที่ไม่ขับออกเพราะถ้าเกิดขับออกก็จะต้องเสี่ยงที่พรรคจะต้องเสียที่นั่งสสในสภาไป กรณีสสปราจีนบุรีก็สอบล่าช้านะครับจนถูกจี้แล้วค่อยแถลงแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ กรณีผู้สมัครสสชัยภูมิหลังจากที่พิจารณานานมาก ก็ค่อยลงโทษขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ซึ่งอันนี้ไม่ได้กระทบอะไรเลยกับจำนวนเก้าอี้สสของพรรคก้าวไกลนะครับ แล้วก็กรณีสสเมาแล้วขับเนี่ยเมื่อลาออกจากสสบัญชีรายชื่อไปแล้วพรรคก็เลื่อนคนอื่นขึ้นมาเป็นสสบัญชีรายชื่อแทนแถมเจ้าตัวยังได้รับตำแหน่งในคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อีกต่างหาก นี่เป็นประการที่สาม ประการที่สี่ครับ ยังไม่นับกรณีก้าวไกลการละคร ที่ขับหมออ๋องออกจากพรรคเพื่อให้หัวหน้าพรรคได้ตำแหน่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรยังไม่นับนะครับ เรื่องนี้เนี่ย นายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน ได้ไปยื่นคำร้องถึงนายทะเบียนพรรคการเมืองเพื่อขอให้ตรวจสอบ เพื่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้งส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่ากรณีที่พรรคก้าวไกลขับนายปฏิพัฒน์หรือว่าหมออ๋องออกจากการเป็นสมาชิกพรรคโดยที่ไม่ได้มีความผิดอะไร เพียงแต่ต้องการให้หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ย ได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ให้ตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยยังอยู่กับหมออ๋องต่อไปพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย ศรีสุวรรณมองว่าเป็นนิติกรรมอำพรางนะครับ ถือว่าเป็นการหวังผลประโยชน์อื่นใดเพื่อให้ได้มาซึ่งตำแหน่งในทางการเมืองหรือไม่ ศรีสุวรรณอธิบายความอย่างนี้ครับ การกระทำดังกล่าวเนี่ย อาจจะถือได้ว่าเป็นการใช้สิทธิ์ โดยไม่สุจริตหรือไม่ เพราะการที่พรรคก้าวไกลมีมติ ให้นายปฏิพัฒน์หรือหมออ๋องออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ต้องเป็นเรื่องที่หมออ๋องเนี่ยกระทำผิดวินัยหรือว่าจรรยาบรรณอย่างร้ายแรงนะครับ ร้ายแรงจนคณะกรรมการจรรยาบรรณสอบแล้วมีมติให้ขับออกจากพรรคไปตามข้อบังคับพรรคที่เขียนเอาไว้ จะมามีมติให้ออกกันแบบดื้อๆง่ายๆเพียงเพื่อเปิดทางให้พรรคได้ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ย มันอาจจะไม่ชอบด้วยข้อบังคับของพรรคเพราะว่าอาจจะไม่เป็นไปตามรูปแบบขั้นตอนแล้วก็วิธีการที่ข้อบังคับของพรรคก้าวไกลซึ่งกำหนดเอาไว้ในหมวดเจ็ด หมวดแปดข้อหนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงข้อหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย การที่พรรคก้าวไกลขับนายปฏิพัฒน์พ้นจากสมาชิกภาพไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน โดยอ้างว่าต้องการให้หัวหน้าพรรคได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งจะทำให้สสจากพรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ตามที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกเนี่ยนะครับ แต่นายปฏิพัฒน์เนี่ย ได้แสดงความประสงค์ ว่าต้องการทำหน้าที่ในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อไป แบบนี้จะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนมาตรา สี่สิบหก ของพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ อีกด้วย ที่กำหนดห้ามมิให้พรรคการเมืองมิให้สมาชิกหรือผู้ใดยอมรับผลประโยชน์อื่นใดเพราะเหตุที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในทางการเมืองหรือไม่ นี่เป็นประการที่สี่นะครับ ประการที่ห้าครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยใช้คำพูดหาประโยชน์มาเยอะนะครับ ได้คะแนนเสียงจากคนที่หลงเชื่อ ยอมให้โอกาสสนับสนุนให้เข้ามาในตำแหน่งแห่งหนในสภา แต่ที่ผ่านมาเนี่ยกลับใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่ที่ได้มาเนี่ยใช้ไปแบบเสียของเสียโอกาส เพราะแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ามีพฤติกรรมไม่ต่างไปจากการเมืองน้ำเน่าที่ตัวเองเนี่ยไปโจมตีไปด่าเขาเอาไว้มากมายเหลือเกิน การที่บุคคลอย่างนายปิยบุตร ออกมาแสดงท่าทีล่าสุดเนี่ย ต้องถือว่าท่าทีของนายปิยบุตรนั้น เป็นการแสดงออกที่ไม่ได้เกินเลยจากข้อเท็จจริงเลยนะครับ